สวัสดีครับ คลิปนี้มาเก็บตกเกี่ยวกับการตั้งค่า LAN ของ NAS Synology รุ่นที่มีพอร์ต LAN สอง พอร์ตขึ้นไปนะครับ หลายๆท่านจะใช้วิธีการรวมกันเพื่อทำเป็น Aggregate นะครับ หรือเรียกว่า Teaming นั่นเอง เพื่อให้สามารถที่จะรองรับการหลุดของสาย LAN หนึ่งเส้นได้และอีกอย่างก็คือสามารถเพิ่ม speed ได้ด้วยนะครับ ก็สามารถที่จะรวมกันได้ LAN หนึ่งกับ LAN สอง แบบนี้นะครับ ให้คุณตั้งค่า ไอ พี เป็น Fix ไอ พี ให้เรียบร้อยทั้ง สอง เส้นนะครับ เส้นที่ หนึ่ง ผมตั้งเป็น ไอ พี เจ็ดจุดสองสามศูนย์ ตั้ง Gateway ดี เอ็น เอส อะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เส้นที่ สอง ด้วย เส้นที่ สอง อาจจะไม่ต้องติ๊ก Default Gateway นะครับ เพราะว่าอาจจะเป็น ไอ พี ชุดเดียวกันอะไรประมาณนี้ ก็ควรจะต้องเป็น ไอ พี ชุดเดียวกันแต่เป็นคนละเบอร์นะครับ ผมตั้งเป็น สองสามศูนย์ สองสามหนึ่ง นะครับ หลายๆคนที่เป็นเจ้าของ NAS พอจะตั้งตรงนี้ก็จะมีคำถามนะครับว่าถ้าเราตั้งไปแล้วมันจะต้องเซต ไอ พี ใหม่ไหม ไอ พี จะเป็นเบอร์อะไรนะครับ ผมก็ถือโอกาสที่จะมาทำให้ชมนะครับ กรณีที่คุณต้องการที่จะรวมสาย LAN นะครับ ให้สร้างเขาเรียกว่า bond นะครับ bond ผมมักจะเลือกเป็น Adaptive Load Balance นะครับ มีหลายๆ โหมดให้เลือกนะ จะเป็น Active Standby ก็ได้ แต่ถ้าเกิดเป็น Adaptive Load Balance เนี่ย มันสามารถใช้เส้นไหนก็ได้นะครับ หลุดได้เส้นหนึ่งเลยก็ next เลยครับ เราสามารถเลือกทั้งคู่แบบนี้ตามขั้นตอนของเขาได้เลยนะครับ เขาจะถามว่าแล้วจะให้เป็น ไอ พี เบอร์อะไรล่ะ หรือจะเป็น ดี เอช ซี พี ก็ได้ ผมก็เลือก ไอ พี เบอร์ของการ์ด LAN ใบที่หนึ่งนะครับ เป็น ไอ พี ของ bond นะครับ ก็ done เสร็จแล้วก็ yes เลยครับ เขาจะมีการ apply การตั้งค่า ไอ พี เจ็ดจุดสองสามศูนย์ ก็คือรวมกันแล้วก็ตั้ง ไอ พี ใหม่นะครับ จังหวะนี้รอเขานะ ไม่ต้องกลัวว่า NAS จะหลุดหายไปแล้วเข้าเว็บตั้งค่าไม่ได้นะครับ ขั้นตอนการ apply เนี่ยไม่ยากเลย ก็ทำตามคลิปนี้ ผมลองทดสอบให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยเอามาให้ชมเผื่อหลาย ๆ ท่านที่กำลังมีคำถาม พอจะทำแล้วเนี่ย เอ๊ะ มันจะได้หรือเปล่า จริง ๆ มันง่ายกว่านั้นนะครับ ในการ apply ส่วน Network ส่วนที่เป็น Hard Disk ของ NAS เขาออกแบบมาป้องกันลำดับขั้นให้เรียบร้อยแล้ว ไม่ได้มีข้อจำกัดแล้วก็มักจะไม่เกิดปัญหาเหมือนเดิมนะครับ ก่อนหน้านี้เวลาเราเซตอะไรเนี่ยเฮ้ยสุดท้ายแล้ว ไอ พี มันหาไม่เจอ มันต้องไปหา ไอ พี ใหม่อะไรพวกนี้ครับ พอเซตไปแล้วมักจะมีปัญหา ต้องไปควานหา ไอ พี ในเราเตอร์วุ่นวายอีกนะครับสำหรับ NAS Synology เขาคิดมาให้แล้วนะครับ เรื่องพวกนี้ก็สบายใจได้ขอให้ทำตามขั้นตอนเขาก็พอนะครับ พอเสร็จแล้วเขาก็จะ refresh เว็บให้เรียบร้อยเลยนะครับ เข้ามาที่ Network จะเห็นว่า Connection Bone ตัวนี้มีการเซต ไอ พี เบอร์นี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ Network Status ได้ สองพัน เมกะบิต ก็คือได้ สอง เท่านั่นเอง เกิดจากการรวมกันนะครับ เรียบร้อยแล้วนี่คือคุณก็ใช้งาน สอง การ์ดแลน การ์ดแลนทั้ง สอง ใบเนี่ย จะมองเห็นเป็น ไอ พี เบอร์ เจ็ดจุดสองสามศูนย์ ถ้าถอดเส้นหนึ่งก็จะเหลือเส้นเดียวได้ speed หนึ่ง gig นั่นเองนะครับ คราวนี้พอต้องการที่จะยกเลิกล่ะ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการเอาสายแลนไปเสียบ สอง สวิตช์สอง network ครับ คุณก็แค่แยกมันออก ในการแยกออกมันจะงงๆนิดนึง เอ๊ะมันไม่มีการยกเลิกครับ มันไม่มีการยกเลิก ผมก็เลยถือโอกาสทำคลิปนี้มาไว้ให้ ถ้าเกิดมีคำถาม แล้วกล้าๆกลัวๆจะยกเลิกยังไงดี พอมาเจอคลิปนี้ก็ทำได้เลยครับ เขาใช้วิธี delete นะครับ edit ไม่ใช่นะ edit จะเป็นการเปลี่ยนค่า ไอ พี แทนนะครับ ถ้าต้องการยกเลิก bone ก็คือกดแล้วก็ delete ครับ remove มันจะกระทบกับ พี พี โอ อี connection ที่สร้างเอาไว้ delete ไปเลยครับ ก็จะ apply อีกหนึ่งรอบ พร้อมกับแยกออกนะครับ จังหวะเนี้ยหลายๆคนที่เป็นมือใหม่อาจจะมีคำถามอยู่เหมือนกันและไม่กล้าทำรอหาข้อมูลอยู่นะครับ ค้นมาก็อาจจะไม่ค่อยเจอ เพราะว่าไม่มีใครคิดว่าจะทำในลักษณะนี้ไว้ให้นะครับ ส่วนใหญ่จะทำแต่การ create bone แต่พอยกเลิก bone เนี่ยมันมักจะมีคำถามต่างๆ นานาว่าเอ๊ะมันจะกระทบอะไรหรือเปล่านะครับ เขาก็จะ refresh ให้เหมือนเดิมครับ พอ refresh กลับมาก็กลับมาดูครับ ไอ พี เจ็ดจุดสองสามศูนย์ ซึ่งเป็น ไอ พี ของ bone ก็ยังอยู่แต่ว่าเป็นของการ์ดแลนใบที่ หนึ่ง นะครับ สามารถ access ได้เหมือนเดิมอย่างที่ผมเจอตอนนี้นะครับ ส่วนการ์ดแลนใบที่ สอง ก็ยังอยู่เหมือนเดิม ไอ พี เดิมนะครับ เราสามารถเอาการ์ดแลนใบที่ สอง หรือสายแลนเส้นที่สองเนี่ยไปเสียบกับสวิตช์อื่นวงอื่น เพื่อใช้งาน ไอ พี อื่นก็ได้นะครับ การสร้างและยกเลิก bone ก็มีเท่านี้ครับ ถ้าเกิดท่านใดมีคำถามหรือสงสัยในส่วนไหนก็ค้นหาในช่องไอทีประจำบ้านได้เลย มีเรื่องอื่นอีกเพียบเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ